apple กิน apple นะเนี่ย โอ้ดีใจดีใจอันนี้พี่จี้พี่จี้มาเล่นด้วย พี่จี้มาเล่นด้วย เนี่ย ไอพี่จี้บังกล้องเขาดิ เห็นไหม น้องหัดกิน apple อมเล่นอมเล่นลูกอมเล่น เอออมเล่นนะ เออไม่เอาตี้ไม่เอากระดาษทิชชู่นั้นให้น้องเดี๋ยวน้องเอาไปใส่ปาก เก็บเองเออเก็บเองลูก หยิบเอามือหยิบ อยู่ไหนนะ apple ลูกอยู่ไหนนะ apple หาย apple หายอยู่ในผ้าไง พี่เตี้ยผ้าให้น้องเดี๋ยว apple มันอยู่ในผ้าน่ะ
ไหน ไหนบอก โอ้ย
อืมอืม อืมอืม เพิ่งกินข้าวเสร็จวันนี้กินข้าวกับไข่แดง เอาอะไรดีนะ ดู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  apple เอาย่อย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 โอ้ยย่อยย่อย กินทุกอย่างเซเว่นเมื่อวานก็กินมะม่วงเปรี้ยวมากก็กิน กินแต่ผลไม้เนาะลูกเนาะกับผักนะ โตขึ้นมาต้มผักให้กินนะ
กินนี่ก่อน
ต้มผักนะ
เซเว่นกินตูนปอก
ไม่ปล่อยด้วยของกินเนี่ยไม่เคยปล่อยเลยจับอย่างเหนียว จับอย่างเหนียว จับอย่างเหนียว เอ๊ะ ไม่มีหลุดมือ ไม่มีหลุดมือ ตีนก็ช่วยเล่น มือก็กิน เหนียวมาก ของกินไม่มีหลุดมือครับ ไม่มีฟันเคี้ยวได้อยู่ มีฟันไม่ได้นะลูก เดี๋ยวกัดไปแล้วติดคอ กัดไปแล้วมันจะติดคอลูกอ่ะ มีฟันลูกกินอย่างนี้ไม่ได้นะ มาม่าไม่ให้กินนะ มีฟันน่ะ มีฟันกัดไปแล้วติดคอหายใจไม่ออกเลย
เบ ปะเบน
โอ้โห ไม่มีหลุด
เบน
ไม่มีหลุด อ้าว ทิ้งนะ มาม่าทิ้งนะ ทิ้งนะ ไปไหนละ พี่ตี้คะ พี่ตี้เอาผ้าอ้อมเช็ดมือให้น้องหน่อยครับ นั่นน่ะ เช็ดมือเช็ดปากลูก สองข้างนะครับ เช็ดดีๆ ตี้เช็ดดีๆ ไปไหนละ เออ ระวังน้องหล่น
เบน
ร้อนมากๆ โคราช